ด่วนดีเจมะตูมติดโควิด สิบเก้า ใกล้ชิดดาราดังเพียบ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที มดดำคชาภาตันเจริญ พิธีกรชื่อดัง เปิดเผยในรายการข่าวใส่ไข่ช่องไทยรัฐทีวี ซึ่งดำเนินรายการร่วมกับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยและผัดไทยดีใจ ดีดีดี ว่ามะตูมเตชิน พลอยเพชร ดารานักแสดงดีเจชื่อดังติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งนี้หนุ่มกรรชัยได้เปิดเผยรายละเอียดว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม มะตูมไปตรวจร่างกายพบว่าติดเชื้อโควิด ส่วนคุณแม่ของมะตูมตรวจแล้วไม่ได้ติดเชื้อแต่อย่างใด ทั้งนี้มะตูมฝากบอกด้วยว่าอยากให้คนที่ใกล้ชิดมะตูมทุกคนกักตัว โดยมะตูมบอกว่าคนที่มะตูมใกล้ชิดเมื่อวานนี้มีหลายคน อาทิ แต้วณฐพร ดีเจพุทธพุทธิชัย เกษตรศิลป์ พีเคปิยวัฒน์เข็มเพชร ดีเจเชาเชา พี่เปิ้ลนาคอน และน่าจะมีอีกหลายคนเพราะมะตูมเจอคนเยอะมาก ดังนั้นใครที่เจอมะตูมเมื่อวันที่ สิบเก้า หรือก่อนหน้านี้ให้กักตัวทันทีหรือไปปรึกษาหมอ